พี่หน่อยดีแล้วพี่หน่อยจะได้รู้ว่าจะต้องไปช่วยงานพี่เวียนวางแผนไม่ได้ไปงาน เป็นเรื่องของเขา แต่ก็อยู่ใกล้วัดยังไม่พาไปวัด อะไรนะ
ของเราก็ได้ หุงข้าวใหม่ใช่ไหม พออยู่
ไม่
ไม่ถังแดงถังพระค่ะ
เจ้าคุณอนันต์อยู่บ้านพ่อทาปู่ทาอะไรนี่แหละจ้ะนั่นครั้งแรกนะ แล้วก็นี่ครั้งที่สองกับพระอาจารย์อาจินนี่ครั้งที่สามในชีวิต คือแต่ได้อ่านแปดเนาะ
แบบโอ้ยเกินเป็น10
นี่ไม้คน
เป็น10เลยใคร
จะดูวัยรุ่นลงอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จ ถ่ายรูปเสร็จแล้วคุณ
ปลาไม่มีน้ำจิ้ม
เออขอแปะซ่าจะเป็นน้ำตาล เรียกแปะซ่าได้ไงอ่ะ ถามเสียวัดตรงนั้น พอมาให้แล้ว
ทอง ก่อนนิดนึงขอรับพระอาจารย์ขอรับ ทองกล่อนโยมเขาไม่รู้เวลาเขาเช็ดนะขอรับพระอาจารย์
ก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับ หนูนันกับ หนูนัทด้วย การบวงสรวงนี้เป็นการบูชาและขอพรนะแค่หนึ่งนิ้วเนี่ยเขาเรียกเก้าชั้นนะ ส่วนปากชามนี่หนึ่งนิ้วเป็นใบสีเจ็ดชั้นนะ การเรียกชั้นเรียกที่นิ้วใบสี ลำดับชั้นนะ จนขอให้รู้ ความหมายของใบสีด้วยต้มแดงขนมต้มขาว8ถ้วยอย่างละ4ถ้วย แล้วก็มีผลไม้ก็มีส้มโอมะพร้าวอ่อน
มริสังราชาตตระโทปสาสติมหาราชายสติโสพุทธาปิตัสสะภะโวตมานามหมหเป็นลายที่มันโตที่มันโต วันวาจนังสาธโวเมสุนันตุ
วารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมาทุโนพันเตชาติปัจจุบันนี้เถิด
ไหน
สาธุอายุอย่าเพิ่งกราบนะขอรับ ให้พระสงฆ์กราบก่อนนะโยมกราบทีหลังนะจ๊ะ กราบขอรับพระคุณเจ้าค่ะ